สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
สนับสนุนโดยซันซิลครีมนวดผมสูตรเซรั่มเนื้อบางเบา ซึมซาบเร็ว ล้างออกง่ายใน สามสิบ วิ ทั่วไทย confirm เปลี่ยนผมเสียเป็นผมนุ่มสวย สระแล้วนวด ผมสวยง่ายๆได้ที่บ้านลองเลย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะพบกับช่วงเวลาข่าวที่น่าสนใจของ ที พี News ค่ะ กับความหลากหลายและข่าวสารความคืบหน้าต่างๆ ที่ทันสมัยอัปเดตกันได้ที่นี่นะคะ ก่อนอื่นไปดูเรื่องของตัวเลขของสถานการณ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า กันก่อนเลยนะคะ สรุปตัวเลขผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พร้อมกับกลุ่มก้อนผู้ติดเชื้อในแต่ละพื้นที่พบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน ยี่สิบสี่ รายค่ะติดภายในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนั้น ยี่สิบ ราย ติดมาจากนอกจังหวัด สี่ รายค่ะ และมียอดสะสมผู้ติดเชื้อ หกพันแปดร้อยหกสิบห้า รายนะคะ รักษาหายไปแล้ว จำนวน หกพันสามร้อยแปดสิบเก้า รายค่ะ กำลังรักษาตัวอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสาม ราย และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก หนึ่ง รายรวมเป็น เก้าสิบสาม รายนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อทั่วประเทศรายใหม่ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด รายค่ะ เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย ยอดสะสมผู้ป่วยนั้น หนึ่งล้านห้าแสนแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายค่ะ หายป่วยสะสมที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ราย กำลังรักษาตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสอง รายค่ะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาติดตามข่าวในช่วงที่สองค่ะ
เพื่อความสุขของเกษตรกรไทย
พวกเรายอมเป็นปุ๋ยพวกเรายอมเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด
เป๊ะชัวร์ครับผม
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ผมเยินอะหยุดไลฟ์ก่อน นวดผมไม่นาน ใหม่ ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่ม เนื้อบางเบา ซึมเร็ว ล้างเร็ว เสกผมเสียเป็นผมนุ่มสวย ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มใหม่ สวยเร็ว มาก
กลับมาติดตามข่าวในช่วงที่สองของ ที พี News กันนะคะ มอบโล่และเกียรติบัตรขอบคุณผู้ที่สนับสนุนกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล Run for Student New Normal ของโรงเรียนเทศบาลสองวัดทุ่งสวนค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลสองวัดทุ่งสวน ตำบลในเมือง อำเภอเมืองกำแพงเพชร นายชัยวัฒน์สุภอัตพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล Run for Student New Normal ของโรงเรียนเทศบาลสองวัดทุ่งสวน โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาเทศบาลเมืองกำแพงเพชรเข้าร่วมกิจกรรม นายธวัชชัยเทพยุหะ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสองวัดทุ่งสวนได้กล่าวว่า กิจกรรมเดินวิ่งการกุศล Run for Student New Normal ของโรงเรียนเทศบาลสองวัดทุ่งสวน ในสโลแกน วิ่งผ่านริมชนยนต์แม่น้ำปิง เพื่อจัดหารายได้ช่วยเหลือนักเรียนที่มีฐานะยากจน และจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์การเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมด้านสุขภาพให้กับครูนักเรียนเยาวชน และประชาชนร่วมเดินวิ่ง และสร้างนิสัยออกกำลังกายให้เป็นกิจวัตรต่อไป การจัดกิจกรรมเดินวิ่ง ได้เริ่มเตรียมการตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกำหนดจัดวิ่งเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และติดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จึงเลื่อนมาในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ แต่เนื่องจากจังหวัดกำแพงเพชรอยู่กลุ่มพื้นที่ควบคุมสูงสุด จึงไม่สามารถจะดำเนินการจัดกิจกรรมดังกล่าวได้ การจัดกิจกรรมเดินวิ่งครั้งนี้ ได้มีผู้ให้การสนับสนุนมอบเงินบริจาคเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงาน และเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำจากหลายๆภาคส่วน และวันนี้ทางโรงเรียนจึงได้จัดพิธีมอบโล่และเกียรติบัตรเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะ พักกันก่อนในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาติดตามชมคุยกันหลังข่าวค่ะ
เพื่อความสุขของเกษตรกรไทย พวกเรายอมเป็นปุ๋ยพวกเรายอมเป็นปุ๋ย ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด
เป๊ะชัวร์ครับผม
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ผมเยินอะหยุดไลฟ์ก่อน นวดผมไม่นาน ใหม่ ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่ม เนื้อบางเบา ซึมเร็ว ล้างเร็ว เสกผมเสียเป็นผมนุ่มสวย ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มใหม่ สวยเร็ว มาก
ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ ปุ๋ยตรามงกุฎค่ะ เขามีสูตรปุ๋ยมาแนะนำสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ มีสูตรไหนกันบ้าง ไปติดตามชมกันค่ะ
คู่หูเกษตรกรชาวนามาแล้ว ปุ๋ยขยันเต็มแรงตรามงกุฎจำสี่สูตรให้ขึ้นใจ สิบแปด แปด แปด พร้อม สิบห้า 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 ทับทิม สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และ ยี่สิบ แปด ยี่สิบ ใช้แล้วความสุขเต็มอิ่มเต็มท้องนา บำรุงต้นข้าวโตไวใบเขียวนาน ต้นทนทานรากแข็งแรง เร่งผลผลิตรวงใหญ่เบ็ดเต่งได้น้ำหนัก จำสี่สูตรให้ขึ้นใจอีกครั้ง ปุ๋ยขยันเต็มแรงตรามงกุฎ สิบแปด แปด แปด พร้อม สิบห้า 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 ทับทิม สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และ ยี่สิบ แปด ยี่สิบ คู่หูเกษตรกรชาวนา สุขเต็มอิ่มเต็มท้องนา หาซื้อได้แล้วที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยมใกล้บ้านคุณ
หมดเวลาข่าวของ ที พี News กันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันศรีจันทราปานช้าง และทีมงานทุกท่านต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ช่วงหน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
สนับสนุนโดยซันซิลครีมนวดผมสูตรเซรั่มเนื้อบางเบา ซึมซาบเร็ว ล้างออกง่ายใน สามสิบ วิ ทั่วไทย confirm เปลี่ยนผมเสียเป็นผมนุ่มสวย สระแล้วนวด ผมสวยง่ายๆได้ที่บ้านลองเลย